ที่จริงปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยปฏิวัติครั้งนั้นใช้ความรุนแรง นอกจากเอาพระเจ้าแผ่นดินไปตัดพระเศียรแล้วพวกเองก็ฆ่ากันเองสารพัดเลย แล้วไม่ช้านโปเลียนก็กลับมาเปลี่ยน fraternité equalité liberté เนี่ยเปลี่ยนเป็น ทหารบกทหารเป็นใหญ่ทหารม้าทอมเพนเนี่ยแกเป็นคนอังกฤษหนีไปอยู่อเมริกาแล้วช่วยอเมริกามากเลย ตอนที่ฝรั่งเศสนี่ก็หนีมาช่วยฝรั่งเศสนะแต่เขากล่าวหาแกหัวรุนแรงเกินไป ถูกเล่นงานทอมเพน ผมดีใจผมเขียนทอมเพนไว้นักปรัชญาการเมืองฝรั่งเนี่ยผมแถมบ้างบนทอมเพนมาที่จริงทอมเพนแกเป็นอนาธิปไตยเลยนะแกอนาธิปัตย์แกเห็นรัฐส่วนมากไม่ได้เรื่องเลยแอมเบดกาซึ่งเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญให้อินเดียแกบอกเลยว่าไอ้วาทกรรมของฝรั่งเศสไม่เป็นจริง แต่แกบอกพุทธเจ้าไม่ได้ประกาศวาทกรรมหรอกแต่แกบอกคณะสงฆ์เนี่ยเป็นประชาธิปไตยตัวอย่างเลย เพราะคณะสงฆ์มาบวชอยู่เนี่ยทุกคนเท่าเทียมกันหมด ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นลูกเจ้าลูกโสเภณีเข้ามาบวชเท่ากันหมด สอง อยู่กันอย่างฉันพี่ฉันน้องนะมีอาจอุปัชฌาย์เป็นพ่อมี คู่สวดเป็นแม่อะไรแล้ว รักใคร่กันในวงการแล้วก็ขยายความรักใคร่ไป รอบๆชาวบ้านนะมีความรักเป็นพื้นฐานพระดรภาพเป็นพื้นฐาน และคณะสงฆ์นั้นโดยอุดมคตินะ บวชเพื่อที่จะหลุดพ้น liberty หรือ liberation คือโมกษะ แอมเบดกาพูดเรื่องนี้ไว้สำคัญมากนะทีนี้คณะสงฆ์โดยเนื้อหาเป็นอย่างนี้ทีหลังในคณะสงฆ์มาไกล่เกลี่ยไอ้ความ equality เนี่ยก็มานับถือสมณศักดิ์มั่งอะไรบ้าง แล้วไอ้ fraternity ที่รักใคร่มันพี่มันน้องตอนนี้ก็แย่งกันบางวัดเนี่ยสมภารปกครองลูกวัดไม่ได้เลยต่างๆเป็นที่น่าเศร้า เราไม่ได้เดินตามพระศาสดาเพราะพระศาสดาเนี่ยแอมเบดกาเขายกย่องไว้เลยว่าประกาศสถาปนาประชาธิปไตยเป็นคนแรกในโลก ระบบกษัตริย์ไม่เฉพาะฝรั่งเศสนะครับ อังกฤษก็มีปฏิวัติใหญ่ก่อนฝรั่งเศส100 ปี ที่อังกฤษเขาเรียก The Glorious Revolution นั่นพระเจ้าก็ถูกตัดพระเศียรเหมือนกันฝรั่งเศสกับพระเจ้าก็ถูกตัดพระเศียรแต่มันไม่ได้แก้ไขนะครับตัดพระเศียรพระเจ้าแผ่นดินที่อังกฤษนั้นก็ประกาศตนเป็นสาธารณรัฐเลยนะครับ แต่ว่าเรียกใช้คำว่า Commonwealth ทรัพยากรทั้งคนเป็นของทุกๆคน Cromwell ก็เป็นใหญ่เสร็จแล้วก็ไปไม่รอดจึงต้องไปเอาพระเจ้าแผ่นดินกลับมาที่ฝรั่งเศสก็เหมือนกันนะครับพระเจ้าแผ่นดินก็กลับมานะครับหลังนโปเลียนไปแล้วอะไรไปแล้วจนล่าสุดแล้วเนี่ยปกครองประชาธิปไตยไม่ไหวก็ไปเอาลูกหลานของนโปเลียนมาที่แรกเป็นประธานาธิบดีนะครับเลือกตั้งมาอะไรมาเห็นว่าประชาธิปไตยไปไม่รอดท่านก็ตั้งตัวเป็นพระจักรพรรดิเลยเรียกว่านโปเลียนที่3นโปเลียนที่3เนี่ยส่งพระราชสารมาหารัชกาลที่4นะครับรัชกาลที่4ก็ส่ง ราชทูตไปเข้าเฝ้าที่ปารีสนะครับ เราอย่าลืมนโปเลียนที่3นี่หนีไปตายที่อังกฤษฝังพระศพไว้ที่วัดคาทอลิกแห่งหนึ่งนอกลอนดอนนี่ผมยังไปเยี่ยมพระศพท่านเลยผมไปนี่เขาบอกว่าพระศพนี่เขาให้เปิดให้เข้าได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์คุณมาธรรมดาไม่ได้ ผมก็บอกกับบาทหลวงผมมาจากเมืองไทยนะหลวงพ่อท่านก็ดีนะเขาเปิดให้ผมเข้าไปเยี่ยมพระศพนโปเลียนที่3ส่วนพระมเหสีนะ Empress ยูจีนีนั่นนะ เมื่อหนีมาอยู่อังกฤษเนี่ยท่านขายเครื่องประดับพระองค์ รัชกาลที่5ซื้อไว้หมดเลยนะไข่มุกสายหนึ่งเป็นสายสร้อยนะทับทิมสายหนึ่งมรกตสายหนึ่งนิลสายท่านกะจะให้ลูกสะใภ้5องค์ท่านนะรัชกาลที่6ท้องเนี่ยรูปพันปีทั้ง5องค์จากรัชกาลที่6ก็ทูลกระหม่อมเล็ก ทูลกระหม่อมเล็กเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนะเป็นกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทูลกระหม่อมอัสดางได้เป็นกรมขุนนครราชสีมาถัดมาก็ทูลกระหม่อมติ๋วได้เป็นกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยองค์สุดท้ายพระปกเกล้าตอนนั้นก็เป็นทูลกระหม่อมเอียดน้อยทีหลังได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินเลยแต่เสร็จแล้วไม่ได้นะเก็บไว้ในพระคลังข้างที่ยึดเป็นของรัฐเมื่อคุณพจน์สารสินมาเป็นนายกคุณพจน์ถามเลยว่าท่านเอาเงินพระคลังข้างที่ซื้อหรือว่าเอาเงินพระคลังหลวงซื้อคำตอบคือเอาเงินพระคลังข้างที่ซื้อคุณพจน์บอกเงินส่วนพระองค์ท่านแจกไปให้ลูกหลานทั้งหมด นี่รัชกาลที่6สิ้นแล้วก็มาได้จากฟ้าเพชรรัตน์ได้กันหมดเลยเป็นที่น่าเสียดายคุณพจน์แก ไม่คิดถึงรัฐประศาสโนบายไปคิดถึงกฎหมายมากเกินไปท่านเหล่านั้นท่านรวยหมดแล้ว5 เซนนี่ควรจะเป็นของเราของหลวงของรัฐบาลเพื่อจะหาขายกินก็ได้เงินมาเยอะเพื่อเงินแผ่นดินคุณพจน์ก็ไม่สนใจนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับ เมื่อข้าพระเจ้าเป็นแล้วก็ถือว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเสรีภาพเพราะฉะนั้นใครๆคนนี้อยู่ฝรั่งเศสกันก็ต้องมาเร็วๆนี้นะครับหนังสือพิมพ์ไม่ได้ในอังกฤษก็ไปพิมพ์ที่ฝรั่งเศสอังกฤษเขาเข้มงวดมากนะในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเพศก็ดีโจมตีเจ้าใหญ่นายโตก็ดีว่าหลายแห่งต้องไปพิมพ์ที่ฝรั่งเศสก่อนฝรั่งเศสก็อุดหนุนให้มีเสรีภาพมากในเรื่องนี้ มากกว่าที่ไหนๆในยุโรปและมากกว่าอเมริกาด้วยคุณก็รู้แล้วว่าการยึดอำนาจเมื่อพ.ศ. 2475 นั้นมันสมองคืออาจารย์ปรีดีซึ่งเป็นนักเรียนฝรั่งเศสและคู่หูอาจารย์ปรีดีก็จอมพลป.พิบูลสงครามก็เป็นนักเรียนฝรั่งเศสแต่ทหารที่ยึดอำนาจได้2475นั้นนักเรียนเยอรมันทั้ง4คนเลยพหลพันพยเสนาทรงสุรเดชฤทธิ์อาคเนและคนที่4เป็นเพียงพระประกาศเป็นพันโทอีก3คนเป็นพันเอกหมดเลยพระประกาศได้เอามาก็เพราะว่าลูกสมุนเจ้าคุณทรงสุรเดชการยึดอำนาจทั้งหมด2475ความคิดเจ้าคุณทรงสุรเดชคนเดียวที่สามารถในทางทหารนะฮะและท่านก็ไม่รู้เรื่องการเมืองเลย แต่ในทางการบ้านการเมืองนั้นอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นมันสมองในการเปลี่ยนแปลงทุกคนเท่าเทียมทางกฎหมายและหลังจากนั้นอาจารย์ปรีดีต้องการให้ทุกคนใกล้เคียงกันทางเศรษฐกิจคิดให้มี social welfare ให้ทุกคนไม่อดตายแล้วก็เลยท่านก็เลยถูกหาคอมมิวนิสต์ทั้งที่ท่านยึดอำนาจได้แล้วแต่ต้องหนีไปต่างประเทศอีกปีหนึ่ง นี่ก็เล่าให้ฟัง